สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือคุณจะได้พบเจอความรักนะคะ หรือคนที่ใช่ในสถานที่แบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่งเรียกว่าสีม่วงนะคะ ตัวเลือกที่สองเรียกว่าสีดำ และตัวเลือกที่สามจะเรียกว่าสีเหลืองนะคะ ถ้าเรียกได้แล้ว เออถ้าเลือกได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สีม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณจะได้พบเจอกับความรักในสถานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Energy ของคุณนะคะขึ้นเหมือนลักษณะที่ทำงานนะคะ จะเป็นแนวลักษณะจะได้เจอแบบในจากการทำงานนะคะ ออฟฟิศ สถานที่ราชการอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมีเหตุให้คุณต้องไปติดต่อเดินเรื่องนะคะ มันจะต้องเป็นแนวราชการนะคะ หรือสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญสถานที่สำคัญแบบนั้น แล้วก็จะเป็นเอ่อที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณจะต้องไปติดต่องานไปดูงานนะคะ อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ ไพ่ขึ้นถึงเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คุณจะได้เจอในช่วงคุณทำงานอ่ะ อืม อาจจะเป็นวัยทำงานนะคะ หรือตอนที่คุณทำงานแล้วอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบ อ่า สมมติบางคนเปิดร้านเนี่ย ของหมดต้องออกไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมแล้วนะ แอนมองว่า เอ่อ สถานที่คุณจะได้เจอมันจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างแบบ ซีเรียสนิดหนึ่งอะค่ะ เหมือนอาจจะมีคนเครียดก็ได้นะ เหมือนกับ ไปเจอพนักงานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอาจจะได้รับการบริการไม่ดีนะคะ ทำให้คุณหงุดหงิด แล้วคุณอาจจะแบบ โอ๊ย ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากการที่คุณตัดสินใจที่จะไปที่อื่นเนี่ย ก็จะพาคุณไปเจอนะคะ กับ คนรักของคุณมันเหมือนจะมี ต้องมีอะไรมากวนใจคุณก่อนอะ อืม นะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่าที่แอนบอกไปว่าสถานที่สำคัญอีกรูปแบบเนี่ยก็จะมีในรูปแบบบันเทิงเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตนะคะ หรือสถานที่ที่แบบว่าเขาจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นเอ่อแนวลักษณะแบบคุณไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ คุณไปเที่ยวแบบสวนน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันจะมี energy ตรงนี้มาด้วยนะคะ มันเหมือนกับเอ่อคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นแหล่งรวมตัวหรือว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับเป็นที่ที่คนไปเยอะๆอะ เหมือนกับ อ่า ที่นี่ อ่า เขาเรียกอะไร สถานที่นี้นะคะ อาจจะจัดงานแล้วก็มีคนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แอนนึกถึงเมืองทองธานีอะไรพวกเนี้ยก็ได้นะ เยอะๆอะไรเงี้ย แล้วแบบจัดงานแบบ เป็นแนวแบบ international ต่าง อ่า ต่างประเทศของต่างประเทศ หรือว่ารวมตัวกันเยอะๆอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แต่ไพ่หกสำรับ เอ่อ หก หกสำรับ หกไม้เท้าสำรับนี้เนี่ย มันขึ้นเหมือนกับคอนเสิร์ตนะ เออ เหมือนเราแบบไปดูคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย คนที่ใช่ที่ เอ่อ ที่เรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ที่คอนเสิร์ตของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นลักษณะนี้ด้วยนะคะ <coughs> แต่ของคุณเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาให้เสียไง อืม อาจจะต้องแบบเสียเงินเดินทาง แล้วก็ เอ่อ หรือว่าเสียเงิน ซื้อตั๋ว ticket เพื่อที่จะไปสถานที่นี้อะไรเงี้ย หรือว่าตั้งใจจะไปซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็น อ่า ลักษณะทำงาน เพราะว่าทำงานแล้วมันได้เงินนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับต้องมีเรื่องเหตุการณ์เกี่ยวกับเงินสำหรับบางคนนะ อาจจะได้แบบเป็นช่วงที่คุณโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปที่ที่ใหม่ ไป ไปเช่าที่ใหม่อยู่ ไปซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คุณได้เจอนะคะ ส่วนไพ่ Oracle นะ เป็นช่วงที่คือไพ่ขึ้นมาเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องออกจากสถานการณ์เดิมๆเหมือนที่อาจพูดไปว่าอาจจะโยกย้ายที่ทำงานนะคะ หรือที่อยู่อาศัยได้หมดเลย คุณจะย้ายไปที่ใหม่เนี่ยก็ได้นะ เป็นการโยกย้ายเป็นอะไรเงี้ยได้หมดเลย เพราะไพ่บอกว่าเหมือนกับคุณออกจาก การใช้ชีวิตรูปแบบเดิมๆแล้วไปไปเจอไปใช้ชีวิตรูปแบบใหม่นะคะ ก็จะทำให้คุณได้เจอกับความรักหรือพบรักพบกับความรักในละแวกนั้นสถานที่นั้นได้เหมือนกันนะคะ เอ่อบางคนนี่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้ทำอะไรก็ได้นะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเบื่อๆอาจจะอยากไปเที่ยวไปหาของกินไป ไปเสียเงินอะไปช้อปปิ้งก็ได้อะไรเงี้ย เป็นช่วงช้อปปิ้งเสียเงินไปซื้อของ หรือว่ามีอะไรที่คุณอยากจะได้มากทำให้นึกถึงแบบเอ่อคุณอยากจะได้ของสิ่งหนึ่งมากๆ แล้วบังเอิญบังเอิญมีมาจัดบูธพอดีนะคะ ที่สาขานี้ที่เอ่อเซ็นทรัลที่อะไรก็ได้นะ จะเป็นแบบแหล่งใหญ่ๆก็ได้นะแล้วคุณต้องเหมือนต้องไปอ่ะ ไปคนเดียวอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้คุณเจอโดยที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้นะ อืม เป็นช่วงที่คุณจะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยจะออกเหมือนกับว่า เอ่อ คุณและเพื่อนหรือว่า มันเหมือนคุณอาจจะมีเพื่อนแล้วแบบอยากไปเที่ยวอยากไปอะไร มันจะเหมือนกับแนวสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูแบบ specific กันเลยดีกว่าว่าจะมีสถานที่ไหนนะคะ อย่างคุณเหมือนเป็นแนวแบบวงกว้างเลยอะแบบเป็นสถานที่ที่ชุม เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นสถานที่ที่แบบ คนเยอะๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนบันเทิงนิดนึง นะคะ บางคนก็อาจจะแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะ เจอผ่านแอปก็ได้ อ่า festival เนี่ยตอบโจทย์กับคุณเลย งาน festival งานอีเวนต์เนี่ย นะคะ จะตอบโจทย์ มากสุดเลย บางคนก็งานศพนะคะ เศร้านิดนึง นะคะ แถวแบบหลังจากที่เกิดการสูญเสียนะคะ ก็จะได้เจอนะคะ คุณได้คำว่า work ที่ทำงานนะคะ ตอบโจทย์กับที่บอกไปเลย in and out class นะคะ อาจจะไปเรียนรู้เสียเงินไปเข้าฟิตเนสเสียเงินไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้เจอนะคะ amusement อ่า amusement park นะคะ ก็จะเป็นพวกแบบ สวนสาธารณะต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบที่เขาจัดเป็นธีมสวนอะไรเงี้ยให้เราเข้าไปก็ได้นะคะ เออ ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวขอดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะคะ อืม มีอะไรอีกไหม ร้านรองเท้า <laughs> มีร้านรองเท้ามาให้คุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นพวกช้อปปิ้งไง ร้านรองเท้า ร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีห้องสมุดนะคะ ทำให้นึกถึงร้านหนังสือนะ เดี๋ยวนี้คนก็ฮิตหนังสืออะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้สึก เอ้ย สะดุดตากับ อ่า อะไรอย่างบางอย่างอะไรเงี้ย อยากจะเดินเข้าไปดูเล่นๆนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเจอได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะ กองที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้มี detail อะไรมาก เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นแบบ เอ่อ ชัดเจนนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครที่อยากจะดูส่วนตัวเพื่อความชัวร์ความชัดเจนให้เป็นดวงคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มาดูได้ที่ v.star เก้าเก้า นะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ลองมาเปิด เอ่อ ลองมาเปิดใจปรึกษาดูกับที่นี่ก่อนได้นะคะ ถามได้ทุกเรื่องนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้ได้ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นธีมมืดๆสีดำเท่านั้นถึงอาจจะเจอกลางคืนหรือเปล่านะคะ ก็ได้นะ มาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยค่ะ ไพ่ของคุณนะคะ ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอหรือพบรักนะคะ หรือคนที่ใช่ในสถานที่ที่เป็น งานกุศลงานบุญนะคะ The Star เห็นไหมมีธีมกลางคืนด้วย คุณได้ไพ่พิเศษธีมพาร์คนะคะ คุณได้ไพ่แบบพิเศษนะเนี่ย อาจจะเป็นที่ที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะได้ไปนะคะ อาจจะเป็นแบบแต่แอนเห็นเป็นแนวกลางคืน เช่นแบบไปผับไปบาร์ไปเที่ยวลักษณะนั้นก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะอยากไปเดินตลาดนัดกลางคืนเนี่ยก็ได้นะ ว่านึกถึง theme park ทำให้นึกถึงแบบมันมีของกินขายเนาะกลางคืนแล้วคุณอาจจะแบบเออเพื่อนชวนหรือคุณรู้สึกมีความรู้สึกอยากชวนเพื่อนไปหาอะไรกินเล่นๆไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วคุณไปคุณก็จะได้เจอแล้วมันเหมือนธีมงานวัดมากนะคะมีทั้งงานวัดงานตลาดกลางคืนอะไรลักษณะนี้นะคะหรืออาจจะเป็นแบบในตึกก็ได้ของคุณขึ้นในตึกแอนเห็นภาพนี้เราเพิ่งมาเห็นตรงนี้นะว่าเหมือนกับ ใครที่แบบว่ามีแผนที่อยากจะไปนั่งกินข้าวบนชั้นดาดฟ้ารับบรรยากาศรับอะไรเงี้ยเออหรือว่าในตึกอะไรลักษณะนั้นนะคะตึกที่มีแบบ ชาวต่างชาติไปตึกที่มีชื่ออะไรอย่างงี้ก็ได้นะที่คุณอยากจะไปรับบรรยากาศไปนั่งทานข้าวหรือไปชมวิวอย่างเงี้ยได้หมดเลยมันเป็นจุดแบบชมวิวจุดอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะคะแบบนั้นอ่ะเอ่อก็จะทำให้คุณได้เอ่อคุณอาจจะได้เจอสถานที่แบบนั้นด้วยแต่ว่าตอนแรกที่อันเห็นก็คือจะขึ้นแนวลักษณะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดโบสถ์นะคะ หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานเอ่อโบราณสถานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นแบบขึ้นชื่ออะไรเงี้ยเออนะคะที่แบบว่ามีคนไปบ่อยเออเหมือนถ้ำนี้มีคนไป เอ่อป่านี้วัดนี้เหรอ <laughs> ป่านะคะก็คือเหมือนกับสถานที่แบบว่าเป็นธรรมชาติจะมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์จะมีพลังงานดีๆอย่างเงี้ยได้นะเป็นแนวบรรยากาศต่างจังหวัดก็ได้นะคะแล้วก็หลักๆเลยเหมือนกับงานการกุศลอาจจะมีคนชวนคุณไปบริจาคหรือไปช่วยแจกข้าวไปทำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะจะทำให้คุณเจอมันจะเป็นแนวกองที่สองอันเห็นเป็นแนวลักษณะแบบ สองแบบคือกองหนึ่งแบบแรกก็คือแบบ ไปในรูปแบบบันเทิงเลยค่ะเที่ยวกินเล่นกลางคืนนะคะจะได้เจอ ลักษณะนั้นนะคะแต่แบบที่สองก็คือเข้าวัดเข้าวานะคะหรือไปสถานที่ธรรมชาตินะคะแล้วก็หรือไปเป็นจิตอาสาช่วยอะไรเงี้ยก็จะได้เจอนะคะในลักษณะสถานที่แบบนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปช่วยแถวไหนก็คือคุณสมมติถ้าคุณไปช่วยที่วัดเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เจอที่วัดแต่คุณจะอาจจะเจอแบบละแวกนั้นอะไรเงี้ยจะมีอะไรดลบันดาลใจให้คุณได้ไปเจอกันนะคะแล้วให้คุณขึ้น The Star มันเป็นเหมือนกับทำอ่า มันมีลิขิตมานิดหนึ่งนะคะมันถูกลิขิตมันถูกกำหนดมาแล้วก็อาจจะแบบไม่สามารถเอ่อ รู้รู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่าอาจจะรู้ได้แค่คร่าวๆอย่างเงี้ยแบบก็อาจจะเจอแถวๆนั้นอะไรเงี้ยแต่ไม่จะไม่บอกจุดเพราะว่าถ้าบอกปุ๊บมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะแต่ไพ่บอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณหมั่นทำดีนะคะทำบุญทำความดีคิดดีนะคะแล้วผลบุญเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณและคู่ได้มาเจอกันเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขสนุกสนานเนี่ย สนุกสนานนะ happy อ่ะไม่เครียดเนี่ยคุณจะได้เจอนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะกองนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแบบแนวแบบเอ่อไม่รู้ทำไมมันขึ้นแบบร้านอาหารคาเฟ่ของกินอะไรเงี้ยเหมือนกับคุณอยากจะไปแบบไปหาอะไรกินมันเหมือนกับเดินชิลๆ ไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ให้คุณเจอในลักษณะ สถานที่แบบนั้นนะคะ คุณได้ไพ่ strong emotion นะคะ passion เนี่ยมันเหมือนกับเป็นคุณ มันเหมือนกับเป็น passion ก็คือทำให้ถึงความอยาก อยากทำอะไรแล้วคุณไปทำสิ่งนั้นนะ คุณก็จะได้เจอกับคนของคุณอะที่ละแวกนั้นนะคะ คุณก็จะได้เจอความรักที่ละแวกนั้นนะคะ เออ นะ บางคนก็มีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะ เหมือนกับไปต่างประเทศไปเที่ยว เพราะว่าคุณชอบอะไร คุณอยากจะทำอะไรที่คุณชอบมากๆนะคะ มันเหมือนกับถ้าคุณทำอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้ไปเจออ่ะ มันเหมือนกับคุณคิดจะทำตรงนี้ แล้วแต่ว่าสถานการณ์เนี้ยจะเปิดทางให้คุณได้ไปเจอกับคนรักของคุณอีกทีหนึ่ง อืม นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาลักษณะว่าถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ เอ่อ ถูกกำหนดถูกลิขิตมาแล้วอะไรเงี้ย จะให้เจอในลักษณะแบบที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนิดหนึ่งอะไรเงี้ย นึกไม่ถึงคิดไม่ถึงนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำ อยากกิน อยากทำ อยากไปอะไรเงี้ย อยากลองอะไรเงี้ย จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ มีคำว่า traveler นะคะ ก็เหมือนกับการเดินทางที่อันเพิ่งบอกไป เพราะมีความรู้สึกแบบเห็นตรงนี้แล้วเหมือนแบบ เออ บางคนอยากไปต่างประเทศ บางคนอยากเข้าหาธรรมชาติ ถ้าคุณดูนะจะมีแนวลักษณะ energy ธรรมชาติป่าไม้อะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก ก็คือแสดงว่าไปต่างจังหวัด ไปพักผ่อน ไปรีแลกซ์นะคะ ไปเที่ยว เอ่อ ในประเทศ นอกประเทศได้หมดนะคะ จะทำให้คุณเจอจากระหว่างการเดินทางนะคะ ก็ได้ หรือว่าสถานที่ที่คุณอยากจะไปละแวกนั้นเนี่ย จะทำให้คุณเจอกับความรักได้เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกว่ากองเนี้ยมันจะมี เอ่อ บางอย่างนิดนึงตรงที่ว่า ยังไงเดียเหมือนกับสมมติคุณตั้งใจจะไปเที่ยว ฉันจะไปเที่ยวเกาะอะไรเงี้ย พอคุณไปถึงก็มีเหตุแบบอาจจะมีคนแนะนำบอกเออไม่ลองไปตรงนี้ตรงนั้นดูละอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะย้ายจากเกาะนี้ไปอีกเกาะหนึ่ง แล้วการที่คุณย้ายเนี่ยก็จะพาคุณไปเจอกับความรักนะ <laughs> มันจะมีอะไรมานำทางคุณต่อให้คุณไปเจออะค่ะ คุณได้ไพ่คลินิกนะคะ อ่า อาจจะเจอจากการทำสวยหรือเปล่าสิ่งที่คุณชอบไง คุณอาจจะชอบเสริมสวย คุณอาจจะชอบแบบ เอ่อ อะไรประมาณนี้ก็จะได้เจอนะคะ แล้วก็มีสถานที่บ้านเพื่อนบ้านญาติได้หมดนะคะ ละแวกที่คุณอยู่ นะคะ กรุงเทพ มีตรงไหนอีกนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เนี่ยมันจะเริ่มมีเกี่ยวกับของกินมาละ <laughs> หรือว่า เอ่อ factory ก็จะเป็นโรงงานต่างๆนะคะ โรงงานหรือ เอ่อ ประมาณนั้น <laughs> นึกไม่ออก นึกคำไม่ออกละ เออ มีผับเห็นไหม มีแบบมีผับนะคะ ภาษาไทยก็จะเป็นผับ มีทะเลนะคะ พักผ่อนบอกแหละ ไม่กลางคืนก็แบบเป็นรีแลกซ์แนวกลางวันเลย กอง กองสองนี่จะเป็นสองแบบจริงๆนะ แบบใดแบบหนึ่งนะ จะไม่ใช่ทั้งสองแบบนะคะ มันตกอีกแล้วนะคะ ไพ่ตกอีกแล้ว เอ่อ น้ำพุนะคะ เอ้ย waterfall นี่มันเป็นน้ำตกนะคะ <laughs> น้ำมันตกเลยนะใบเนี้ยตกลงไปเลย น้ำตกธรรมชาติแหล่งน้ำตกเนี่ยไพ่เนี้ยเด่นนะคะ อย่างที่บอกเขาจะมีแม่น้ำลำธารอาจจะเป็นสถานที่พักผ่อนรีแลกซ์ท่องเที่ยวหรือคุณอาจจะแบบเหมือนไพ่ The Star ทำให้นึกถึงแบบไปกางเต็นท์นอนรับบรรยากาศกลางคืนก็จะได้เจอคู่ของคุณแบบที่คิดไม่ถึงก็ได้นะ อืม มีน้ำตกทะเลมาเห็นไหม แล้วก็มีอาจจะมีน้ำพุด้วยนะคะ ฟิตเนสนะคะ อาจจะเจอที่ฟิตเนสก็ได้ น้ำพุอาจจะแถวๆนั้นละแวกนั้นมีน้ำพุสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยสถานีรถไฟ เราจะแบบไปยืนเจอกันตรงนั้นนะคะ มีโรงหนังนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็ลองดูไว้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นทั้งสองอย่างก็ได้ เราไม่รู้หรอกว่าโชคชะตาเตรียมอะไรไว้ให้นะคะ ก็ประมาณนี้เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงของคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าแน่นอนนะคะ ชัดเจนชัวร์แน่นอน ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษาได้ค่ะ เข้าใจนะคะ ประมาณนี้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณว่าคุณจะได้เจอกับความรักนะคะ หรือคนที่ใช่ในสถานที่แบบไหน ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ตัวเลือกของคุณเป็นสีเหลืองนะคะ ทำให้ถึงอาจจะเจอกันข้างทางริมฟุตบาทหรือเจอกันโดยบังเอิญก็ได้นะ มันเหมือนกับบังเอิญไปเจอ คุณอาจจะนั่งรออะไร หรือคุณอาจจะรออะไรอยู่ๆก็แบบว่าทำให้คุณได้เจอกับเขาก็ได้นะคะ <laughs> เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะเจอแบบช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ อาจจะอากาศร้อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ ก็จะทำให้คุณเจอแบบฉันไม่อยากออกจากบ้านเลย แต่ก็ต้องออกไป แล้วก็อาจจะไปเจอความรักก็ได้ อาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณต้องออกไปนะคะ เออแล้วก็ไพ่คุณได้นะคะสี่ดาบสิบเหรียญ The Magician นะคะ วงล้อโชคชะตาอีกแล้วนะคะ วงล้อโชคชะตาออกมาเมื่อไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่า มันมี เซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ ที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะว่า ว่าแบบว่าเหมือนกับเอ่อจะเจอกันได้ไงแต่ไม่รู้ทำไม energy ของไพ่ไอตัวเลือกเนี่ยทำให้นึกถึงว่าคุณอาจจะเคยเดินสวนทางกันแล้วนะ คุณอาจจะเคยเดินผ่านกันแล้วแต่คุณไม่ไม่เห็นอืมนะคะไม่ว่าคุณจะไปประเทศเขาเขาจะมาประเทศคุณได้หมดสำหรับคนที่ดีลกับคนต่างชาตินะคุณอาจจะเคยเดินผ่านทางเหมือนกันสวนทางกันมาแล้วอะแต่คุณไม่เห็นเขาก็ไม่เห็นด้วยนะคะแต่เหมือนกับคุณเคยเคยอยู่จุดเดียวตำแหน่งเดียวที่เดียวกันมาก่อนนะคะอันนี้สำหรับบางคนนะ แล้วคุณได้แบบไพ่แจ็คพอตด้วยเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะตองเจ็ดเลยทำให้นึกถึงว่าสถานที่แต่จริงๆกองนี้อ่านยากมากเลยนะอ่านยากมากเหมือนกับ สถานที่ที่คุณได้เจอจะเป็นสถานที่แรนดอมหรืออาจจะเป็นสถานที่ที่แบบว่า ทั่วไปอ่ะเอออาจจะแบบเป็นข้างทางริมฟุตบาทหน้าตึกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะที่ทำให้นึกถึงแบบรอตรงป้ายรถเมล์นะคะรอขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยอ่ะมันเหมือนกับ เออมันเป็นอะไรที่แบบเบสิกมากที่คุณแบบอาจจะแบบใช้ชีวิตทั่วไปในแต่ละวันน่ะแล้วมันจะทำให้คุณเจอลักษณะนั้นน่ะคุณอาจจะแบบว่าบางคนเนี่ยตื่นมาไปทำงานกลับบ้านอาบน้ำนอนเนี่ยไอ้ระหว่างทางนั่นแหละคุณจะได้เจอแบบนั้นเพราะว่าไพ่วงล้อโชคชะตามันจะเหมือนวงกลมที่เหมือนกับทำให้นึกถึงแบบแต่ละวันเราตื่นมานอนตื่นมานอนทำให้แบบนึกถึงแบบมันการ์ตูนเวลาเราดูการ์ตูนนะพระจันทร์ลงพระเอ่อพระเอ่อพระจันทร์ลงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงพระจันทร์ขึ้นสลับกันเนี้ยมันเหมือนกับมันจะอยู่ในลูปชีวิตของคุณเหมือนเดิมเลยคุณจะได้เจอลักษณะนั้นจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างคุณไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศคุณจะไม่จำเป็นต้องเดินทางคุณไม่จำเป็นต้องแบบ ไปทำอะไรเพิ่มอ่ะ ให้คุณได้เจอว่าคุณได้ไพ่ The Magician ด้วยมันคือการปล่อยวาง คือแค่คุณคิดว่าคุณจะได้เจออ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ดึงดูดมาให้คุณได้เจอเองนะคะ แล้วก็จะได้เจอจากชีวิตประจำวันการที่คุณทำแบบรูทีนทั่วไป อย่างเช่นบางคนอาจจะอยู่แต่บ้านเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ให้เรียกคุณออกไป เพราะอย่างที่แอนบอกว่าเหมือนดูลักษณะแบบมันจะเป็นวันที่คุณไม่อยากไป อาจจะมีเหตุการณ์มาเรียกให้คุณไป แล้วพอคุณไปเนี่ย มันจะมีเอ่ออีกอีกเหตุการณ์หนึ่งทำให้คุณเจอกับเขานะคะ เพราะว่าไพ่สี่ดาบก็คือไพ่ความนิ่งอ่ะ เหมือนคุณต้องแบบ อยู่ของคุณไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะได้เจอเอง เป็นอะไรที่แปลกนะคะ แต่ถ้าให้เด่นเป็นสถานที่อย่างที่บอกนะจะเป็น เอ่อนอกตึกนะคะ หน้าตึก นอกตึก หน้าร้านค้าได้หมดเลย สถานที่ที่มีถนนนะคะ เป็นถนนคนเดินก็ได้ ถ้าแม่นถึงพวกแบบ อ่า ในในกรุงเทพก็มีแล้วแต่เยอะนะ มันจะอาจจะคล้ายๆแหล่งแบบแต่ตอกข้าวสารก็ได้นะ ที่แบบว่าเป็นถนนที่ให้รถขับอะแต่คนก็เดินรถก็เข้าไม่ได้อะไรเงี้ย มันเหมือนจะบนถนน นะคะ ที่เขาจะมาทำเปิดให้คนเราเดินเล่น แล้วก็มีร้านอาหาร มีแบบเป็นแหล่งแบบ เหมือน เอ่อไอเนี่ยทำให้นึกถึงเอเชียทิกเลยนะ <coughs> มันเหมือนกับมันมีไอไอไอนี่ด้วยไง มันมีไอวงล้อ มันมีไอที่ให้เราขึ้นไปนั่งด้วยอ่ะ เอออาจจะมีโลโก้นี้อยู่ใกล้ๆนั้นเนี่ยที่คุณจะได้เจอก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนทำให้แอนนึกถึงแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เป็นสถานที่ที่แบบชิลๆอะ relax ชิลๆ relax ก็เหมือนอาจจะเป็นสวนสาธารณะนะคะหรือเป็นที่ที่เขามันเดี๋ยวนี้เขาจะจัดเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะแอนก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแบบเป็นร้านค้าแล้วแต่เขาจัดแบบไม่ใช่ในห้างอะจัดออกมาซื้อพื้นที่ข้างนอกแล้วก็ทำเป็น เป็น shop เล็กๆ แล้วก็อาจจะมีพวกแบรนด์มาเปิดด้วยแต่มันจะเป็นแบบ ที่โลกชั้นเดียวแล้วก็จะมีที่ให้นั่งมีไว้ให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อืมจะเป็นลักษณะนั้นทำให้นึกถึงอันนี้ด้วยนะเอ่อ ดิสนีย์แลนด์เอ่อดรีมเวิลด์อะไรพวกนี้ก็ได้นะ เป็นสถานที่แบบมีสวนสนุกมีอะไรที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่บอกเลยว่ากองที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุณจะเจอในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยแหละ คุณจะไม่ได้เจอแหวกแนวนะ ถึงแอนจะพูดว่าดิสนีย์แลนด์อะไรเนี่ยมันก็ดึงกลับมาแบบไม่อะอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณเลย แต่แค่วันนั้นมันจะมีอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องแบบ อาจจะก้าวออกไปจากการใช้ชีวิตแบบเดิมสมมติวันนั้นอาจจะแบบ เอ่อตื่นไม่ทันไปทำงานสายจากที่คุณขึ้นแท็กซี่เอ่อขึ้นรถเมล์เนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปขึ้นแท็กซี่หรืออาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเอ่อเจอกับเขานะคะ get back to the basic ปกติเลยชีวิตประจำวัน routine คุณเลยแหละจะเจอเองอย่างนั้นนะคะจะเจอแบบ Amazing บังเอิญธรรมชาติ <laughs> โอ้โหว่าแล้วทำไมมันถึงไม่บอก <laughs> ทำไมถึงไม่ออกปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ <coughs> มันจะเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ คิดไม่ถึงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าแล้วทำไมกองที่สามมันถึงอ่านอ่านไม่ขึ้นเลยไม่มีอะไรขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ ก็รู้แค่ว่ามันจะเป็นในเอ่อกองนี้จะแปลกนิดนึงนะ มันจะเป็นในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ เอ่อ ที่จะทำให้คุณได้ไปเจอกับเขาเอง โดยที่เราจะชอบอาจจะเรียกว่าบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนก็จะชอบเรียกว่าบังเอิญได้มาเจอกันจริงๆมันไม่ใช่บังเอิญค่ะ เอ่อ destiny เขากำหนดมาแล้ว ชะตาชีวิตเขาลิขิตมาแล้วให้คุณเจอแบบนั้น แล้วก็ไพ่ก็ขึ้นว่าให้คุณเนี่ยคิดในแง่ดี มองแง่ดี เราไม่ต้องคิดมากนะ เชื่อว่าคุณจะได้เจอ แล้วคุณก็จะได้เจอ ส่วนสถานที่เนี่ยใบแรกมันก็จะเป็นเกี่ยวกับประเทศต่างประเทศ อาจจะเป็นแบบได้ไปเจอกันต่างประเทศก็ได้ มีเหตุให้คุณอยากจะไปประเทศนี้ไปเที่ยว เพราะมันจะอยู่ในแผนของคุณอะ ในรูทีนของคุณเลย สมมติถ้าคุณวางแผนไว้ว่า เออ เดี๋ยวปลายปีนี้ฉันจะไปเที่ยวนะ จังหวะที่คุณไปเที่ยวอ่ะ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เช่น สมมติคุณไปจองโรงแรมคืนที่สอง แล้วมันมีปัญหาคุณต้องเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่ง แล้วการที่คุณเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะได้เจอกับเขาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ มีร้านกาแฟนะคะ มีร้านกาแฟ มีต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ หยิบเพิ่มก่อน แต่กองนี้เหมือนบอกเลยว่าปาฏิหาริย์นะคะ สวนสัตว์ มีสวนสัตว์แก อาจจะพาหลานพาญาติพาเพื่อนไปก็ได้ สถานที่ล้างรถก็มานะคะ พาเอารถไปล้าง เออ เนี่ยเบสิกแน่นอนนะคะ ถึงเวลาต้องล้างรถ ไปดูหนัง <laughs> ไปดูหนังอาจจะเจอพบรักได้นะ แบบคิดไม่ถึงนะคะ เพราะคุณมันจะเป็นอะไรที่คุณแบบคิดไม่ถึงเลยอะ สระว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้กองสามเหมือนกับรูทีน รูทีนยังไงไม่รู้อะ คือสถานที่ที่มีน้ำนะคะ แหล่งที่มีน้ำกว้างๆแบบใกล้แม่น้ำไปนั่งรับลมชมวิวอยู่ตรงแม่น้ำอะไรเงี้ยก็ได้นะ บ้านญาติบ้านเพื่อนบ้านครอบครัวได้หมดเลยนะคะ เหมือนกับต่างจังหวัดไปหาญาติอะไรเงี้ย ก็จะทำให้คุณเจอก็ได้นะ อ่า สถานที่แต่งงานแต่งเขาจัดงานแต่งร้านจริงๆร้านพวกพวกร้านขายชุดแต่งงานอะไรเงี้ยก็น่าจะได้แถวแถวหน้าร้านเนาะ นะคะ ก็จะเป็นแบบงานแต่งอะไรเงี้ยอาจจะไปพบรักที่งานแต่งใครสักคนงานแต่งเพื่อนงานแต่งญาติอะไรเงี้ยก็ได้นะ Stadium Field นะคะ ทำให้นึกถึงแบบเราไปดู เอ่อ เกม เราไปดูแบบพวกแบบเกมการแข่งขัน ไปติดตามอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นงานแบบที่ขายตั๋วนะ อาจจะเป็นแบบต่างจังหวัดเขาจะแบบมีที่โล่งเยอะเนาะ ก็อาจจะจัดงานจัดอะไรเงี้ย ตามภาษาไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้คุณเจอสถานที่แบบนั้นก็ได้ คาเฟ่ หรือแบบทำให้แอนนึกถึงแบบบางทีขับรถไปต่างจังหวัดเราแวะข้างทางเงี้ย ก็จะทำให้คุณเจอได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะอยู่ในรูทีนของคุณนะคะ แล้วก็มีมิวเซียมนะคะ นี่ก็จะเป็นสถานที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ specific หน่อย เพราะว่ากองเนี้ยจะถูกปิดไว้เป็นความลับแบบสูงมากเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณ แล้วคุณคงจะคิดไม่ถึงว่าวันนั้นฉันจะต้องมาเจอกับความรักอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบคิดไม่ถึงเลย บางคนเนี่ยก็อาจจะเจอใกล้ๆเลยนะ neighborhood ก็คือในหมู่บ้าน ในที่ที่คุณอยู่ ในสถานที่คุณอยู่เลยแหละ ก็คือคิดไม่ถึงอะไรเงี้ย ถ้าไม่นึกถึงบาง เอ่อ มันจะชอบมีหนังเนาะ แบบว่าพระเอกนางเอกอะอยู่กันคนละมุม <laughs> อยู่คนละห้องแต่อยู่เช่าอยู่ตึกเดียวกันอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้เจอลักษณะนั้นก็ได้นะ นะคะ ของคุณมันเป็นปาฏิหาริย์ เมื่อไหร่ที่ปาฏิหาริย์ขึ้นเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณคิดไม่ถึงด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สาม เป็นการอ่าน General นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไข หาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเอง อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ